สวัสดีครับ วันนี้รายการไอวินทั่วไทยนะครับ มารีวิวสินค้าให้กับสมาชิกคพอ วันนี้ของพี่ระอองคพออำนาจนะครับ ส่งมาให้ทานไม่ใช่ให้รีวิวนะครับ แต่ก็จะรีวิวให้ด้วยเลยนะครับ จะได้รู้จากผลิตภัณฑ์สินค้าของคพอเราด้วยนะครับ เบอร์พี่แก ศูนย์ แปด สาม สาม หก แปด เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ทำเกี่ยวกับ herb สมุนไพรนะครับ ที่แกทำคือส่งโรงงานน้ำพริกท่านขุน น้ำพริกท่านขุนนี่ก็เป็นของคพอเราเหมือนกันนะฮะ แกทำอะไร แกมีสวนตะไคร้ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชน ขิงข่าตะไคร้พวกนี้นะครับ ศรีสะเกษ อุบล อำนาจ ยโสร้อยเอ็ด ใกล้ๆ อยากเอาไปปลูก ตามรั้วบ้านตามที่ที่คุณเหลือ ปลูกขาย ปลูกส่งก็ติดต่อพี่แกได้ จะเอาสดไปปลูก หรือว่าเนี่ยแกมาทำเป็นอีก แพคเกจจิ้งสวยงาม แกมาทำประยุกต์ใช้วิชาคพอ นะครับ มาประยุกต์ก็คือมาทำเป็นชาตะไคร้ใบเตยนี่เปิดออกมาเนี่ยจากถุงเนี่ยนะครับ ขนาดมัดไว้อย่างเงี้ยกลิ่นหอมตึ้งเลยครับ หอมออกมาแล้วมีอีกหลายอย่างเนี่ย แกใส่ถุงซีลแพคเกจจิ้งอย่างดีมาเลย ส่งทั่วไทยใครอยากได้นะครับ เอาไปขายต่อก็ได้นะครับ แกยังเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนบ้านห้วยร่องคำ อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจ คือรวบรวมเอาเขาเรียกว่า คนชาวบ้านเราเนี่ยมาปลูกส่งแกนะครับ แกทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงงานน้ำพริกท่านขุน ซึ่งเป็นของคพอเหมือนกันนะครับ เนี่ยเป็น Instant Food ก็คือพร้อมทานเลยนะครับ วันนี้ไม่ได้ทานให้ดูแต่จะมาทานเป็นอ่ามะม่วงแผ่นนะครับ ถามว่าทำไมทำเล็กๆแบบนี้ให้คนแก่และก็เด็กทานได้ เพราะแกเอามาจากลูกแกนะครับ ที่ ที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อยากทานอ่ะอ่ะเล็กๆอ่าเด็กน้อย สี่ห้า ขวบเนี่ยกินแล้วเคี้ยวไม่ไหวนะครับ เนี่ยก็ผลิตภัณฑ์ของแกทั้งหมดที่ไปขายอยู่ในเขาเรียกว่าธกสนะครับ อ่า แต่ต้องขอขอบคุณคนที่ส่งมาให้นะครับ เนี่ย คนที่ส่งมาให้คือน้องปริม น้องปริม เห็นไหมฮะ เนี่ยน้องปริมส่งมาให้ เพราะว่าพี่ละอองมาฝากไว้กับน้องปริม น้องปริมทำอะไร เป็นคพออำนาจอีกคนหนึ่งทำขายประกันรถยนต์ แล้วก็มีอู่ซ่อมรถ ใครอยากรู้เกี่ยวกับประกันพรบติดต่อน้องราคาส่งนะครับ อ่า แล้วตอนนี้ทุกคนถามว่า เอ้า แล้วคพอนี้มันมีอะไรอีก นอกจากจะมารีวิวสินค้ารายการไอวินทั่วไทยคพอทำอะไรอีก วันนี้เราร่วมมือกันนะครับ ทำเนี่ยครับ World Wide Web Factory ที่แปลว่าโรงงาน Market ที่แปลว่าตลาด Thailand พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับ ดอท คอม ชื่อเดียวกันนี้มีเพจใน Facebook ชื่อเดียวกันนี้มีกลุ่มใน Facebook ท่านสามารถโพสต์ขายของได้เองทุกวัน โพสต์ในไลน์บางทีมันก็ไปรบกวนชาวบ้านชาวเมืองเขา แล้วก็หากันไม่เจอไปโพสต์ในกลุ่มที่ Facebook ท่านโพสต์เองเนี่ย นั่งเล่นๆอยู่บ้านฮะ ดีกว่าเคลียร์มือถือใช้เวลา หนึ่งถึงสอง นาที ทำท่านก็ได้ขายของได้ฝากนามบัตรของท่าน ส่วนใครอยากมาขายในเว็บไซต์นี้ฟรีทุกบาททุกสตางค์ไม่มีค่า จี พี ไม่มีหัวคิว ทุกอย่างเป็นคนคพอทำให้คพอให้ เอส เอ็ม อี สละเวลาสละทรัพย์ นะครับ ต้องขอขอบคุณคพอจังหวัดศรีสะเกษอำนาจเจริญ สมุทรสาคร ตราด นครปฐม เชียงใหม่นะครับ ที่รวมกันทำสงขลาด้วยนะครับ อ่า ยังไงก็ฝากรายการไอวินทั่วไทย เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ อันนี้ขออนุญาตยังไม่ชิมเพราะวันนี้ทานกาแฟไปสองแก้วแล้ว นะครับ แต่กลิ่นหอมตึ้งออกมาเลยครับ อ่า ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เข้าไปดูเว็บไซต์ได้ ซื้อของได้ เช่นแบบวันนี้โรงงานทองทวีอินเตอร์เคมอย่างเงี้ย ของน้าฟักคอปอแกก็ลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครอยากซื้อเตียงนอน นะ หรือจะไปดูอ่า เฮียโพสร้อยเสียงนะครับ ก็ทำเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์อ่า built-in ในบ้าน ในคอนโด ในโรงงานบ้านส่งทั่วไทย นะแกมีเครื่อง ซี เอ็น ซี มาจากเมืองจีน แล้วก็ทำเกี่ยวกับร้อยเสียงก็คือเขาเรียกอะไรนะฮะอ่าเครื่องดนตรี ก็ไปปรึกษาแกได้อ่าหรือว่าจะเป็นเจ๊กเจียวนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกอะไรนะ อุปกรณ์ในห้องน้ำก๊อก อ่าสายต่างๆ หรือจะเป็นเฮียเจอย่างนี้ ในในเว็บไซต์เนี่ยมีแม้แต่กระทั่งโรงแรมหมาจากของคบพิษณุโลกนะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็มีอ่าเยอะฮะคบศรีสะเกษก็เช่น ครัวไทยลาว ร้านอาหาร โรงแรมอย่างเงี้ย เข้ามาโฆษณาได้นะครับอ่ะใครอยากติดต่อซื้อชาซื้อสมุนไพรจากพี่แกหรือจะเอาไปทำเป็นสมุนไพรตากแห้งอบแห้งหรือไปส่งโรงงานก็คุยกับพี่ละอองมาดามอองได้นะครับ อีกทีหนึ่งศูนย์ แปด สาม สาม หก แปด เก้า ศูนย์ สาม ศูนย์ นะครับ อ่า สวนตะไคร้ท่านขุนขอขอบคุณครับ